เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ข้ออ้างเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วธรรมชาติของมนุษย์เลยนะคะ ไม่มีใครอยากจะยอมรับผิดหรอกค่ะ ทุกคนนะคะอยากเป็นฝ่ายถูกเสมอค่ะ และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราทำงานหรือเราเรียนหนังสือหรือว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยเรามักจะเจอหลายๆคนนะคะ ชอบใช้ข้ออ้างกับคุณค่ะ เขานะคะจะมีเหตุผลต่างๆมาบอกคุณค่ะ เพื่อไม่ให้ทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าคุณทำงานอยู่นะคะ และคุณเนี่ยอาจจะทำงานผิดพลาดอาจจะผลงานไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณไม่ได้โทษตัวเองค่ะ คุณโทษใครคะ คุณอาจจะโทษเพื่อนร่วมงาน คุณอาจจะโทษคนที่ส่งข้อมูลมาให้คุณไม่ครบถ้วน คุณอาจจะโทษหัวหน้าคุณที่สั่งงานไม่ละเอียดค่ะ แต่ว่าคุณไม่เคยมานั่งโทษตัวเองเลยค่ะว่า เฮ้ยฉันถามรายละเอียดหัวหน้าไม่ละเอียดพอหรือเปล่า นึกออกไหมฉันไปสื่อสารกับคนที่จะให้ข้อมูลฉันไม่เข้าใจหรือเปล่า ฉันพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งนะคะที่มันเกิดความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะหาข้ออ้าง เพราะว่าข้ออ้างต่างๆ นั้นมันทำให้เขารู้สึกดีค่ะ แต่ครูจะบอกอย่างนี้ค่ะ มันเนี่ย ทำให้เรารู้สึกดีแค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่มันจะทำร้ายเราไปตลอดชีวิตเลย คุณรู้ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเมื่อเราไม่เคยรู้สึกผิด เราไม่เคยคิดว่าจากเหตุการณ์ในวันนี้ฉันมีส่วนผิดยังไง และฉันจะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นยังไง นั่นแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ fixed mindset แล้วค่ะ คือเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีการแบบ อยากที่จะเรียนรู้อยากจะก้าวหน้าค่ะ ทุกครั้งนะคะที่เวลาคุณเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้คุณนะคะนึกเสมอเลยค่ะว่า ถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยฉันก็มีส่วนผิดด้วย และฉันเนี่ยจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ ให้เราลองเขียนมาดูนะคะว่าอ๋อเหตุการณ์นี้นะ ฉันอาจจะบอกคนที่หาข้อมูลให้ฉันไม่ละเอียดครั้งหน้า ฉันจะ ทบทวนความเข้าใจว่าคนที่ฉัน สื่อสารกับเขาไปเนี่ยเขาเข้าใจว่ายังไงให้เขาลองพูดอธิบายให้เราฟังอีกทีแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารสมอง 2 นาทีนะคะ ครูนะคะเชื่อว่าทุกคนนะสามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าเรานะคะฝึกฝนทำมันบ่อยๆค่ะ เจอเหตุการณ์ สถานการณ์ที่มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นให้คุณลองถามตัวเองบ่อยๆ และคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็น the best version of you ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ สวัสดีค่ะ